ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาแล้วฮะด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์จะรับห่วงทางสะดวกนะครับเพราะว่าจะไปเจอรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลกที่ล่าช้ามาประมาณเกือบสามสิบนาทีนะครับ เอาง่ายๆนะประมาณสามสิบนาทีนั่นแหละที่เราล่าช้ามาโอเคค่อยๆมานะครับเพราะว่าต้องรับห่วงมาแรงไม่ได้ นะครับนะมาแล้วฮะด่วนพิเศษที่แปดเจ้าแห่งความไวของสายเหนือแดวูทางขบวนนะครับไม่ใช่สปรินเตอร์ โอเค ด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ รถคันนี้จะเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ก่อนหนึ่งศูนย์สองนะครับ รถด่วนพิเศษนะครับ จะจอดเฉพาะสถานีใหญ่นะครับ ถ้าสถานีเล็กบางสถานีเนี่ยต้องจอดรับห่วงทางสะดวกด้วย นะครับ รถจะไปจอดอีกทีที่สถานีปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิต ดอนเมืองและก็สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งจะนำหน้าหนึ่งศูนย์สองและสี่ศูนย์สองไปก่อนนะฮะ สองศูนย์หนึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนนะแต่ล่าสุดเพิ่งออกจากปากน้ำโพมาบาย